Skin ตรุษจีนของวีร่าเข้ามาใหม่ อันไหนไหนไหนขอลองจุ่มซีแค่กล่องละห้าปองเอง ถึงจะเกลือก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีส่วนลด standby รอไว้อยู่ละไปค่ะ สิบห้ากล่องเบาๆ กดเอาอรรถรสเอ้า เดี๋ยว oh my god ฉันว่าจะกดแค่ขำๆมาก skin มาแล้วเหรอแม่ พวกแก ฉันได้ skin นี้แค่ เจ็ดสิบห้า คูปองเท่านั้น คือมันจอสระอึ้งจึงก็ มีใครให้น้อยกว่านี้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมารีวิว skin ใหม่ล่าสุดของวีร่านะคะ skin ธีมตรุษจีน Auto Archon Veera สวยสดงดงามมากเลยค่ะ นี่กรอบรูปโปรไฟล์ พูดแล้วจะหาว่าโมนะคะ ได้จริงๆค่ะ เจ็ดสิบห้า คูปองอะขอวัดดวงอีกทีนึงละกันนะคะ จะเอาปุ่มกดค่ะ จริง ๆ มีให้ซื้อการันตีแบบ หกสิบเก้า คูปอง แต่ว่าอยากลองวัดดวงวัดใจอีกครั้งนะคะ ไปค่ะ ครั้งนี้ก็ เจ็ดสิบห้า คูปองละกัน จุ่มยังไงให้มากกว่าราคาการันตีไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆจุ่มได้แล้วค่ะ ปุ่มกดวีร่าเอามาลองใส่กรอบรูปให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะคะ กรอบรูปวีร่าจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็นำมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์คือ artwork จอสระเออโมเดลก็โคตรจะสวยเลยอะดูดิหางสวยมาก และในวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ทุกคนสามารถเข้าไปกดรับ skin อาเรนฟรีตัวนี้ได้เลยจ้า คือซินดี้ก็เพิ่งได้พร้อมกับทุกคนอ่ะนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ซินดี้จะเล่น skin นี้ให้ดูเลยละกัน แล้วก็กิจกรรมแจกฟรี skin คิวกอดตรุษจีนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะทุกคนเพียงแค่ปล่อยโคมไฟ login แล้วก็เล่นสะสมแต้มไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ของรางวัลมากมายนะคะ รวมไปถึง skin หลักนี้เลยนั่นก็คือ skin คิวกอด Auto Archon ตัวนี้คือแม่ของจริงมันเท่มากสวยมาก น่าจะสวยที่สุดเท่ที่สุดของคิวกอดแล้วก็ว่าได้นะคะ ดูดิ สวยทุกมุมสวยทุกองศาเลยอะอยากเล่นแล้วอะแล้วในตอนนี้กิจกรรมวันตรุษจีนก็เปิดครบแล้วเรียบร้อย ส่วน skin ก็ทยอยกันเข้ามาไม่หยุดล่าสุดก็เก็บจะครบทุกตัวแล้วค่ะ เหลือแต่โบบารอนตัวเดียวนะคะ ที่จะเข้ามาวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เตรียมตัวรีวิว อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปโปรไฟล์ที่เราสะสม skin ธีมตรุษจีนได้นะคะ สวยอยู่ รีบตื่นเช้ามารีวิวกันอีกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้น่ะซินดี้ก็ได้อยู่กับบุคคลที่ anti อาเลนเป็นชีวิตจิตใจละ แล้วไหนคะคู่ปรับของอาเลนในเกมนี้หวยจะออกที่เรียวม้าหรือฟอร์เรนแต่ก็ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าอาเลนน่ะมันเป็นฮีโร่ลูกเทพเจ้าอยู่ละ อันนี้ไว้สุดๆละ main อาเลนกดไลค์ให้เราหรือยังอ่ะถ้าพร้อมที่จะไปรับชมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ let's go อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ในตอนนี้ซินดี้เอาอาเลนมาในตำแหน่ง offlane ชนเลนกับเรียวหมา เฮ้ย ของจริงก็สวยอยู่นะ เนี่ยแหละ skin เทพฝึกหัด เปิดมาซินดี้ก็มาร่ายรำวิชากระบี่กระบองที่หัดเรียนตั้งแต่ป .สี่ ก็ไล่ฟาดตูดฟอร์เรนไป แกนะมีดาบเดียวส่วนฉันมีสองดาบจะไปไหวได้ไง ดูดิฟอร์เรนถึงกับไม่ไหวอะต้องวิ่งเข้าป้อม เฮ้ย ดูดิเรียวหมามาเติมทำไมอะโอ้โห เป็น off มันเป็นเลนที่ต้องหนึ่งหนึ่งกันดิวะ เอาล่ะฟอร์เรนหวังว่าตาเนี้ยจะไม่มีใครมาจุนจ้านอีกแล้วนะ ขี่คอขึ้นหัวไปแล้วก็กระแทกลงมาฟัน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 เข้าไป ใครมันจะล้มก่อนกันฉันหรือแก เฮ้ยเห็นทีว่าจะต้องเป็นฟอร์เรนที่ต้องเป็นฝ่ายนอน เฮ้ยแต่ว่ามัน flick ออกไปได้ทันอ่ะหื ช่างรอดได้รอดดีเหลือเกินนะ แต่ในขณะที่ซินดี้ก็ยังวอลแวร์กับเลนตัวเอง แต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาหากันไหมหยุดล่าสุดมากันสามคนเลยเหรอ คือมันเกินไปปะเฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วอ้าวดีๆ คือฝั่งตรงข้ามกลัวอาเลนป้าแห่กันมาเยอะขนาดนี้ ไหนลองอีกทีซีฟอร์เรนถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยใครจะชนะ ใครมันจะเป็นเจ้าแห่ง offlane ตัวจริงกันแน่เนี่ยเลเวลหกเท่ากันปั่นไปฟัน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 แบบนี้สิเขาถึงเรียกกันว่าสู้กันแบบลูกผู้ชายนะแต่ฉันยังไม่ได้เปิดไพ่ไม้ตายเลยนะแต่ฟอร์เรนวิ่งเข้าป้อมอ่ะเออเอาเป็นว่าออกมาก่อนละกันเอ๊ะเอ๊ะเห็นใครคะวิ่งมาแวบๆเติมได้เติมดีเหลือเกินนะป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนนี้ต้องแก้ไขสถานการณ์กันหน่อยแล้วคะแนนศูนย์สองแต่ว่าเงินก็ไม่ตกนะจ๊ะโดนกดเลนขนาดนี้แต่ว่าไม่จนน่ะทำได้ยังไงกันนะก็เพราะว่าผมอะมันเทพอเลนแต่ว่าสจวตวิ่งมาตรงนี้เรียบร้อยสิคะพี่ก็โดนฟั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 นเข้าไปอืมจะแปะทำไมคะแปะไปก็เท่านั้นเห็นทีว่าต้องเป็นแปะยิ้มไปก่อนละกันว่าแต่พี่มวยนี่มาแจกสกอร์ให้ซินดี้ชัดๆขอบคุณสำหรับ double kill นี้แต่ว่านางเรียวมาตัวดีมันจะแทงแรงไปไหนวะเห็นเนื้อว่ากิวกำลังเข้าไปล้วงสจวตแบบมั่นใจเฮ้ยช็อตนี้สวยนะว่าไปซินดี้มาแล้วจ้าจะหนีไปไหนจ้าพี่มวยมาให้ฟันตูดเดี๋ยวนี้แล้วเจ้าเนื้อวากิวตัวนี้มันก็ขยันหาล้วงซะด้วยสิแบบนี้ต้องวิ่งไปแจมซะหน่อยแล้วมา featuring กัน baby แล้วพี่แกก็มีความพยายามที่จะดูตัวแตกไปเลยเบิ้มแอบมุดพุ่งมาดักอยู่ตรงนี้รอช็อตปิดหลังดีๆจังหวะนี้แหละฉันจะโผล่ตัวไปเฮ้ยและตัวโลบึ้มสวยมากจังหวะนี้แหละฉันจะฟันแกแต่โอ้กดแข่งทำไมจ๊ะเพราะว่ามัจจุราชมีนามว่าอเลนน่ะมันล็อกหัวแกไว้แล้วว้า ไปไปมามาทีมนั้นก็ล่วงห้าซะละแบบว่าเอ้าเกมไวจังสิบสองนาทีจบบ้าละเอาเป็นว่าขอให้คะแนน skin นี้นะคะสวยดีค่ะเอาไปสิบเต็มเย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ อ่ะก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะสำหรับ skin อาเลนแจกฟรีไม่มีเอฟเฟกต์ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ย Richman Shop จะมีกิจกรรมแจกอั่งเปาให้กับผู้ชมช่องซินดี้ด้วยนะอย่าพลาดกันล่ะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น แล้ววันนี้ skin วีร่าเข้ามาใหม่เราก็ต้องเล่นรีวิวป้าแต่เห็นหน้าฝั่งตรงข้ามแต่ละตัวแล้วโอ้ยเหนื่อยใจมีแต่ตัวตุยยากทั้งนั้นแต่ใจมันสั่งมาแล้วอ่ะนะว่าจะรีวิว skin วีร่าให้ได้เลย oh my god skin วีร่าที่ซินดี้ได้มาแค่เจ็ดสิบห้าคูปองคือว่าไม่ต้องอิจฉานะทุกคนเรื่องบุญเรื่องวาสนามันอาจจะแข่งกันไม่ได้แล้วยายวีร่าค้างคาวสาวของฉันมันกลายเป็นพอสอจีนเต็มระบบไปละ import มาจากเกม เอช โอ เค เลยอ่ะนะไปค่ะวีร่าธีมตรุษจีน Auto Archon คือมันสวยแบบเย้วเย้มาก oh my god ถ้าพร้อมที่จะไปรับชมรีวิว skin นี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ เฮ้ยโมเดลจริงคือสวยปุกปิกมาก ลืมภาพวีร่าเดิมๆไปได้เลยอ่ะ อันเนี้ยทำถึง เนื่องจากว่าคนดูชอบบนอุบนะคะ ว่าช่องเนี้ยลืมท่า warp อีกละอ่ะอ่ะอ่ะ warp ให้ดูก่อนเลยนะคะ อันเนี้ยสวยไหมสวยมาก และนี่สินะความรู้สึกของการดักแก๊ง offlane น่ะ แต่เหมือนว่ายีน่าจะไหวตัวทันนะอ่ะไม่เป็นไรไงเอ้า เจอลิเลียพอดีแต่ว่าซีเนียร์มากระแทกฉันทำไมอะโอ้โห ไอหุ่นกระป๋องนี้การซีนเวอร์จัดการมาเลยค่ะเฟรนๆดักซุ่มตรงพุ่มนี้เห็นหุ่นกระป๋องเดินมาพอดีก็เลยจุบทักทายไปหนึ่งที แล้วก็มีรถแห่วิ่งมาประสานงาต่อ แล้วก็มาดักรอคนเติมเลนล่างตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมังกรจะโผล่พุ่มไหมพี่ เฮ้ยยายลิเลียเดินมาเอาจุบไปเลยสิค่ะเบอร์สาแก่ใจอีชอยนักว้า แล้วเล่นบนนี่บวกกันสนั่นไอเราก็จะเข้าไปหาแสงหาซีนบ้างแต่ว่าปากับลิเลียหน้าพอดี แต่ชีก็พุ่งหนีไปได้ทันแต่รถแห่ก็พุ่งเข้าไปทางนั้นพอดีไอ้น่าจะหลบทันได้นะคะ พี่น่าจะโดนเหยียบเป็นกบชัยโย แก skin เจ็ดสิบห้า คูปองคือมันลดมากเอฟเฟกต์อลังการสุดๆขอคะแนนเลยละกันเอาไปเลย สิบ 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 จึงทุกอย่างไม่มีที่ติ มาดักซุ่มตรงพุ่มฟ้ารอนาคอสเกิดมา ต้องการใช้ฟ้าสีนะ ถ้าอย่างนั้นเอานี่ไปก่อน แล้วลิเลียชีคือหมาจิ้งจอกหรือแมลงสาบค่ะ everywhere มากเวอร์เกมนี้ไม่รู้ว่าจะดักใครเอาเป็นว่าใครผ่านมาก็เอาคนนั้นละกัน แต่ว่ายายซีเนียมันไหวตัวทันน่ะจะปล่อยให้รอดไปก่อนละกัน คือตอนนี้อยากเรียกแท็กซี่อยากเรียก Grab ขอคนที่พร้อมจะลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยกันแต่เห็นทีว่ายีน่าจะต้องลงไปนอนแผ่ร้องแอก่อนนะคะ เกมนี้เล่นกันสะใจมากไม่ต้องดงต้องดักกันแล้วค่ะวิ่งไปจุ๊บต้องๆแบบนี้เลย ไปไปมามาทีมเราก็มายืนหลากันหน้าบ้านเขาแล้วซินดี้ก็อยากจะจุ๊บใครสักคนแต่ว่าโอ้โหซีเนียร์เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบขิดนะคะ นี่น่ะหรอยายหมาแก่หมื่นปีได้ข่าวว่า everywhere ใช่ไหมจ๊ะลงไปนอนเป็นผักก่อนนะ รวมถึงยายบิแจนคนนี้ด้วย bye แล้วการที่วีราดักตรงพุ่ม buff นั้นหมายความว่าใช่ค่ะมันก็จะต้องมีป่าหายตัวหายตัวไปเลย และในขณะที่ซินดี้กำลังจะวิ่งไปหาพี่เอลสุอุ้ยใครมาคะเนี่ยอืมดีนะ skill สองมาทันอ่ะจบบ้านเลยละกันจะรีบไปนอนต่อละ ตื่นเช้ามากินไก่ย่างห้าดาวไม่รู้ว่าใส่ยานอนหลับหรือเปล่าโคตรง่วงเลย เย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบวีรา skin ใหม่ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าซินดี้จะมารีวิว skin อะไรเล่นฮีโร่ตัวไหนให้ดูอีกก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลย ปิดจบเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ support ซินดี้กันทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการแวะเข้ามาชมคลิปกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์หรือแม้แต่กระทั่งการ support แบบ donate ในหน้า live stream นะคะ บอกเลยว่าฮิวใจมากๆ ซินดี้ก็กลับไปหา inspiration มาแล้วเรียบร้อยค่ะ บอกเลยว่าไม่มี drop แน่นอน เพราะว่าถ้ามีเพื่อนๆคอยติดตามรับชมผลงานกันอยู่น่ะซินดี้จะหมดไฟได้ยังไงกันล่ะใช่ไหมล่ะ อ๋อแล้วเดือนหน้าซินดี้จะไปเที่ยวญี่ปุ่น สิบ วันเลยนะทุกคน ไปพักผ่อนฮิวใจแล้วก็ไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการทำงานตลอดยาวๆยันสิ้นปีเลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะทุกคน เพราะว่าซินดี้อยากจะเตรียมคลิปเอาไว้ลงในช่วงที่ซินดี้ไปเที่ยวน่ะ รับรองว่าช่องเนี่ยไม่เงียบแน่นอน และเอาไว้เจอกันใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ See ya.